ต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอม
สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะหลายๆคนนะคะเจอปัญหารองเท้าเหม็นเท้าเหม็นกันนะคะส่วนหนึ่งคือเกิดจากรองเท้าของเรานะคะวันนี้นะคะนุกแนะนำอุปกรณ์ที่หาง่ายๆมากนะคะในบ้านของเรานะคะมาฝากกันนะคะว่าเราต้องใช้อะไรมั่งนะคะอย่างแรกค่ะ คือเปลือกมะนาวหรือมะกรูดก็ได้นะคะ หั่นให้ในลักษณะบางๆอย่างนี้เปลือกมะนาวที่เราใช้ เราบีบน้ำมะนาวหมดก็เอามาใช้ได้นะคะเอามาใส่ในรองเท้าค่ะ ใส่ทิ้งไว้1คืนนะคะให้เป็นอย่างนี้พอก่อนที่เราจะใส่นะคะให้เราเอาเปลือกมะนาวหรือมะกรูดนะคะออกค่ะ แค่นี้ปัญหารองเท้าเหม็นก็หายไปเลยนะคะ อย่างที่สองค่ะ ตัวช่วยที่2คือเบกกิ้งโซดาค่ะหาซื้อได้ที่ไหนซุปเปอร์มาร์เก็ตทุกสาขาค่ะอยู่ใน shelf ไหนอยู่ใน shelf ที่เขาขายอุปกรณ์ทำขนมอย่างเช่นแยมเยลลี่อะไรพวกนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะวิธีการทำนะคะก็คือ เราตักเบกกิ้งโซดามา ประมาณนี้นะคะ และใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปนะคะทิ้งไว้1คืนค่ะก่อนที่เราจะใช้นะคะให้เราเคาะเบกกิ้งโซดาออกนะคะและนำไปใช้ค่ะปัญหารองเท้าเหม็นก็จะหายไปนะคะ อย่างที่3ค่ะตัวช่วยที่3ตัวช่วยที่3นะคะก็คือผงกาแฟค่ะเราได้ผงกาแฟมาลักษณะอย่างนี้ให้เราใช้ถุงน่องนะคะหรือถุงเท้านะคะตักผงกาแฟค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ม้วนนะคะถุงเท้าหรือถุงน่องในลักษณะอย่างนี้แล้วใส่ลงไปค่ะ ไว้ทั้งสองข้างนะคะเช้ามาเราก็ดึงออกค่ะ ตัวช่วยที่4ค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะผสมน้ำโดยใช้น้ำประมาณ2ถ้วยตวงนะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะประมาณเศษ1/4ช้อนชานะคะเอามาฉีดค่ะในช่วงเวลากลางคืนนะคะฉีดไว้ให้ทั่วเลยนะคะรวมถึงด้านในของรองเท้าด้วยนะคะและเอาไปตากไว้นะคะเช้ามานะคะมันก็จะช่วยดับกลิ่นได้ค่ะ ตัวช่วยสุดท้ายแล้วนะคะ แป้งฝุ่นที่เราใช้กันนี่แหละค่ะไม่ว่าเป็นแป้งฝุ่นชนิดไหนนะคะลองเอามาใส่ค่ะ ใส่ลงไปในรองเท้านะคะ เช้ามาก่อนจะใช้เราก็เคาะออกนะคะแค่นี้นะคะกลิ่นนะคะเหม็นในรองเท้าก็หายไปแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าเป็นเคล็ดลับคู่บ้านดีๆนะคะที่เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะนุกก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานทุกคนด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ